การขอขมานี่ เป็นสิ่งที่ดี นะผู้คนที่ประพฤติธรรม อย่างผมอย่างทุกคนนั่นแหละต้องมีการขอขมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดลงไปบ้าง เพราะเรายังมีอวิชชาอยู่ยังโง่อยู่วะ อืม อาจจะได้พูดในผิดศีลผิดธรรมหรือทำกิริยา ที่ไม่ถูกต้องตามหลัก เมื่อเราขอขมาแล้ว ใจในของเราเนี่ยมันก็จะได้เปิดออกรับธรรมคำสั่งสอนของท่าน ได้เร็วขึ้น ได้เร็วขึ้นเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาก็แนะนำมาให้ทุกคนปฏิบัติธรรมจะต้อง ขอขมาครูบาอาจารย์นะอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนปฏิบัติมาห้าปีสิบปี มีแต่ความรู้เฉยๆแต่เขาไม่ถึงธรรม พอขอขอขมาแล้วมันก็จะเปิด ใจของเรา ดวงตาก็จะเห็นธรรม บ่ายเนาะอันนี้เราคงเข้าใจ นะ วันนี้มาเนี่ย ท่านยายไม่ต้องยกมือนะนานนะ ไม่ต้องยกพนมมือหรอกมันจะเหนื่อย
จ้ะ
เออได้ยินไหมนี่ที่พูดนี่
ได้ยิน
ตี
ได้ยิน
เออ
อันว่าแห้งแม่ได้ยินอยู่
หูเราบอก มานั่งพรมแดงแม่
มามามาอยู่พรมแดงก็ได้
พรมแดงพรมน้ำเงิน
เออหาอันนั้นมาให้ยายนั่งยาย
เอา เอาเบาะเอาเบาะมายายนั่งเอาไปนี่มา
พิงหน่อยนู่น
บ่บ่นั่งก็ได้บ่บ่นั่งก็ได้
เอานั่งโลดนั่งโลดเจ้า
อืม
นั่งจะได้
อ่ะเพราะว่าให้พิง
ไม่นั่งก็ก็ได้
ค่ะ
แต่ขอให้มีที่พิง
อยากได้ยินธรรมะ
มาใกล้ๆนี่
ไม่ต้องใช้
อยากยิน
อืม
แค่เบอร์ออกมาจากพรมน้ำเงิน
ธรรมะ
อาจจะไม่สีแดง
มาไกลก็
อ่านั่งตรงนี้นั่งสมาธิ
จะแสดงธรรมให้ฟังให้มันคุ้ม
อ่า
นั่งสมาธิลูก
ค่า
แมนยังอยากฟังอยู่
อืมซึ่งธรรมนี่ก็ไม่มีใครแสดงหรอก
นั่งนั่งตรงนี้นั่งนั่งตรงนี้
แสดง
นั่งพรมแดง
พระพุทธเจ้าท่าน ก็พบอริยสัจสี่เนาะเราได้ยินแต่อริยสัจสี่ มันคืออะไรอริยสัจสี่นี่ เขาให้รู้ว่าทุกข์ ใช่ไหม ทุกข์ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจ ความพิลี้พิไลลำพันกับลูกกับหลานทุกข์เจ็บปวด นี่แหละคือความทุกข์ใช่ไหม ทุกข์แบบนี้มันมาจากไหนเราก็จะได้รู้อืม สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์นิโรธคือดับทุกข์สบายดับทุกข์ไม่มีทุกข์เลย เห็นไปไหนมาไหนก็สบาย ทุกข์ไม่มี มรรคมรรคคือวิธีการดำเนินให้ สิ้นความเป็นทุกข์ สิ้นความเป็นทุกข์ อันนี้จะ คนเรานี่นะ ท่านยาย คนเราเนี่ย มันมีอยู่ สองส่วนอยู่ในคนเราเนี่ย คือกายกับจิต
ได้ยินอยู่
ขับกายกับจิต กายนี่ร่างกายของเราเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าร่างกายของเรา มันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองหรอกมันเป็นอนัตตาฟังดีๆนะอาจจะบรรลุธรรมเลยก็ได้นะ เขาเรียกว่าอนัตตาอนัตตาคือสิ่งที่มีอยู่ แต่มันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ถามเนี่ยนิ้วหัวแม่มือเฮ้ยเองเป็นนิ้วหัวแม่มือใช่ไหม ทำไมซื่อบื้อทำไมไม่ตอบ มันไม่รู้ความหมาย ในตัวของมันเองใช่ไหมถามแขนดิแขนทำไมแกมีอะไรดำๆนี่ทำไมไม่ล้างไม่ดูออกมันก็ไม่ตอบ ร่างกายของเรา เฮ้ยผมทำไมงอกวะ เออทำไมผมเธองอกมันก็ไม่ตอบ เพราะมันเป็นอนัตตา คือสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน อันนี้ก็เหมือนกันถามมันดูสิมันตอบ มึงเป็นผ้ารองนั่งไหม มันก็ไม่ตอบ ใช่ไหมล่ะ นี่คือมันไม่ตอบ เขาเรียกว่าส่วนที่เป็น อนัตตาคือส่วนที่ มีอยู่แต่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง นั่นแหละไม่รู้ความหมาย อย่างคุณยายทำไมไข้ทำไมเจ็บป่วยไข้ถามมันมันก็ไม่ตอบ ว่ามันทำไมไม่ตอบว่ามึงเป็นไข้เข้าโรงพยาบาลก็จะตายหรือทำไมมึงไม่รู้เรื่องไงใช่ไหมคุณยายมันไม่ตอบ นะนี่คือ
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่คือขันธ์ห้าก็เรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้านะท่านยาย ขันธ์ห้าก็มีรูปขันธ์ใช่ไหม มีรูปขันธ์ร่างกายรูป เวทนาคืออารมณ์ สัญญาความจำ สังขารความคิด วิญญาณการรับรู้ ทีนี้มันก็มีอีกอันหนึ่ง มีอีกอันหนึ่งก็คือจิต จิตอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะยายจิต อันนี้ก็คือขันธ์ห้า จิต จิตคือผู้รู้ ทีนี้ ผู้รู้ที่ไม่มีวันตายจิตดวงนี้ นะ จิตเป็นผู้รู้ที่ไม่มีวันตาย ล่องลอยมามันมาจากไหนก็ไม่รู้มาจากหมูหมาที่ตายไปแล้วมันออกมา จิตดวงนี้ มันมี ภายในนี่มันมีกิเลสอยู่มันมีความอยากอยู่จิตนี่ กูอยาก แล้วก็มีอวิชชาคือความไม่รู้ ปกคลุมไว้ เออกูอยากกูจะไปไหนมันก็หลงไปเกิด จิตดวงนี้ซึ่งเขาเรียกว่านี่แหละคือเรา นี่คือเราคือตัวเรา เออ มันก็ไปเกิด พอมันเห็นขันธ์ห้ามันก็เข้าไปเกิดในขันธ์ห้าปั๊บเข้าไปเลย อืมไปเกิดในขันธ์ห้า พอเกิดในขันธ์ห้ามันก็ไปยึดครองขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ทั้งห้านี่เป็นของกูนะ ใครอย่ามายุ่งนะ เริ่มตั้งแต่ขากูนี่แหละ นี่คือขากู ขากูสวยขากูงาม ความสุขความทุกข์ก็ความสุขความทุกข์ของกู ที่จริงมันมันเป็นสัจธรรมล้วนๆขันธ์ห้านี่ เป็นของจริงที่มีอยู่ในธรรมชาติล้วนๆคำว่าสัจธรรมก็คือมันมีอยู่แล้วอ่ะอย่างอากาศนี่มันมีอยู่แล้วใช่ไหม อากาศ อากาศนี่มันมีอยู่แล้วมันเป็นสัจธรรมมีอยู่แล้ว ไม่มีใครจะไปสร้างมันขึ้นมาขันธ์ห้านี่ก็เหมือนกัน มีสัญญาความจำเนี่ยจำได้จำไม่ได้ทำไมกูโง่จังวะไปสอบคิดไม่ออกเลยอย่างเงี้ยจิตตัวนี้มันหลง อืม อืมมันห้า สังขารความคิดความปรุง มันก็ยึดว่ากูคิด กูปรุงนะวิญญาณการรับรู้ทางตา รับรู้ทางตารับรู้ทางตาทางหูทางจมูกเห็น นี่ก็เลยกลายเป็นคน ขึ้นมากลายเป็นสัตว์ขึ้นมานะท่านใหญ่ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าคนหรือสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มันมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะจิตนี่สามารถที่จะบังคับกายได้ นะบังคับกายได้สมมุติว่าเราทำงานโรงงาน ทำเหนื่อยกลับมาบ้านโอ้ยหิว อยากกินเหล้าเว้ยจิตสั่งนี้ไป ซื้อเหล้ามากินใช่ไหม มึงไปซื้อเหล้ามากินหน่อยไปด้วยกันซื้อเหล้ามากิน กินไปกินมาไม่มีใครอบรมจิตมันก็เกเรซะนี่ คนคนนี้ก็เกเร ตาย โดยไม่มีสติปัญญา ไม่มีสติปัญญาทุกข์อยู่งั้นแหละทุกข์ด้วยความตาย คนเนี้ย ทีนี้ฟังดีๆนะมันมีสองส่วนแล้วนะใหญ่ ทีนี้ถ้าเรามาปฏิบัติธรรม เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เรามาปฏิบัติธรรมมันจะเกิดสติปัญญาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งตัวที่สามนี่ ผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนี่จะไม่มีสติปัญญาตัวนี้ ตัวที่สามนี่ ตัวที่สามนี่มีอำนาจเหนือจิต บังคับจิตได้นี่ตัวสติปัญญานี่ หรือเขาเรียกว่าตัวพุทธะนี่ เรานั่งสมาธิ จิตใจสงบ ก็ทำให้เกิดสติ ก็ทำให้เกิดปัญญา เริ่มเกิดขึ้นมาน้อยๆแค่นี้ก่อนก็ได้ นะพุทธะนะสติปัญญา เอาผมไปกินเหล้า ทำงานมามึงเหนื่อย ไปซื้อเหล้ามากินนะ อันนี้มันมีน้อย <laughs> เอ้ยอย่าไปอย่าไปมันห้ามได้เด้ ห้ามได้เด้อย่าไปนะไม่มีเงินนะเดี๋ยวเมียด่านะ ตัวนี้มันใหญ่กว่ามันก็ฝืนไปอยู่ดีแหละ <laughs> ใช่ไหมทีนี้เราปฏิบัติตัวนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆ ปฏิบัติทุกวันทุกวันแล้วก็เรียกว่าสร้างบารมีขึ้นมา ตัวสติปัญญาเรามากขึ้น สติปัญญามีอำนาจเหนือจิต เหนือจิตตัวนี้บังคับจิตได้จิต แกอย่าพาขันไปนู่นไปนี่มันเสียสุขภาพไปนั่งสมาธิหน่อยนะ ไปนั่งสมาธิหน่อยไปทำบุญทำทานหน่อย สามารถที่จะอบรมสั่งสอนจิตได้ นี่แหละท่านท่านยายได้ปฏิบัติธรรมท่านยายก็มีสติใช่ไหม อ่ามีสติทีนี้มาพิจารณานะทีนี้ เอาสตินี่แหละมาพิจารณา พิจารณาระหว่างขันธ์ห้า จะ บรรยาย อริยสัจสี่ในขันธ์ห้าให้ฟัง ขันธ์ห้า กับอริยสัจสี่ในจิต อืม ขันธ์ห้าจำได้เนาะ
ค่ะ
รูป
ห้าจิต
อืมแยกออกเป็นสองส่วนจะบรรยายสองส่วน เพื่อให้เข้าใจส่วนแรกก่อน ขันธ์ห้า ร่างกายเราเนี่ย ร่างกายอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์ เกิดความเกิดเป็นทุกข์ใครเกิดมาก็ทุกข์เลย เห็นทุกข์ไหม เราเกิดมาเห็นทุกข์ไหมทุกคน ไหนเป็นยังไงเห็นลูก ทุกข์ ทุกข์เกิดจากอะไร เป็นสัจธรรมนะอันนี้มันมีอยู่ในธรรมชาติแล้วทุกข์เกิดมาเมื่อไหร่มีทุกข์เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นท่านยายเกิดมาท่านยายก็มีทุกข์เมื่อนั้น ดูยิ่งนานไปยิ่งทุกข์ไปเรื่อยๆ ตายเสียก็ไม่มีทุกข์ <laughs> ฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงเจ้าของ ทุกข์มันมาจากไหนมีวิธีสามอย่างหนึ่ง การอยู่ในสภาพเดิม นานๆเป็นทุกข์ เราอยู่นานๆนั่งนี้ทุกข์ไหม เออมันไม่เที่ยงใช่ไหมต้องเปลี่ยนตัวนะปวดขาเนาะเห็นไหม ทุกข์มันตามเรา ใช่ไหมล่ะ ทุกข์มันตามเราเราก็ต้องเปลี่ยน ใช่ไหม ทุกข์เราอยู่นานไม่ได้ ทุกข์จะเกิดขึ้นทันที เราลืมตานานๆเป็นยังไง ลืมตานานๆแสบตาใช่ไหม เราต้องกระพริบใช่ไหม เพราะว่ามันทุกข์ใช่ไหม อืม เราไม่กินข้าวนานๆดูสิ ทุกข์ไหม ทุกข์ เออนั่นแหละเราต้องรู้จักทุกข์ก่อนทุกข์มันมาจากไหน ทุกข์มันมาอย่างนี้แหละใครใครก็ทุกข์เหมือนกันแหละไม่ว่าเราไม่ว่าเขา เธอไปยกแขนนานๆดูสิปวดแขนแล้วก็เอาลงกันใช่ไหม เราเราเดินไม่แกว่งแขนดูสิอยู่อย่างนี้นานๆมีไหม ไม่มีใช่ไหมจะต้องแกว่งแขนนะเพื่อเพื่อหนีทุกข์ใช่ไหม กระพริบตาแป๊บแป๊บ
ทุกคนทุกคนนะ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรเอา ในการปฏิบัติธรรมนี่แหละ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย การเรียนของหนูน้อยนี่ก็ให้เรียนเก่งๆศึกษาเก่งๆพ่อแม่ก็มีอาชีพที่ทำงานเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติวิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณีโชติละโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศตุ มาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ